ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีรับคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่กับเกมไคจูหมายเลขแปดนะคะ หรือว่า Kaiju Number eight Game นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะคะในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะคะของตัวละครนะคะ หรือที่รู้จักกันในเกมว่า Uniparts นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าแต่ตัวละครเนี่ยแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่ต่างกัน ซึ่งจะส่งผลให้แต่ละตัวละครเนี่ยต้องใส่อุปกรณ์ที่ต่างกันไปด้วย วันนี้จะมาบอกว่าอุปกรณ์ไหนเหมาะกับตัวละครไหนที่สุด อิงจาก character ในเกมปัจจุบันที่มีอยู่ละกันเนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่าคลิปนี้จะเป็นไงกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม One Punch Man The Strongest บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในหน้าของ character ก่อนนะ ในส่วนของ Unipart นะคะที่เจพูดถึงนะคะก็คือในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะ เป็นเซตอุปกรณ์สวมใส่นะคะที่มีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะ เป็นถุงมือนะคะ เป็นเสื้อแล้วก็เป็นรองเท้า ซึ่งแต่ละเซตเอฟเฟกเนี่ยก็จะให้ค่าสถานะที่แตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างเช่นมี Lizard เอ่อ มี Lizard มี Spider นะคะ มี Wolverine เนาะ มี Wyvern มี Ant นะคะ มี Fungal นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปนี้ว่า item ไหนควรฟาร์มมากที่สุดเนาะ แล้วก็ควรใส่คู่กับตัวไหนนะ เริ่มกันที่ในส่วนของหัวข้อแรกเลยละกัน item ไหนควรฟาร์มมากที่สุด ดันไหนควรฟาร์มมากที่สุดนะคะ จะขอยกตำแหน่งดันที่ควรฟาร์มมากที่สุดให้กับสองดันนี้ อันดับหนึ่งได้แก่ Lizard นะคะทุกคน ตอนนี้เจก็ฟาร์มมาถึงขั้นที่หกแล้วก็คือมีได้รับอุปกรณ์สีม่วงนะคะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยสามารถ craft เป็นในส่วนของชุดที่เป็นสีม่วงหรือสีส้มขั้นสูงสุดณเกมปัจจุบันได้ และอีกอันนึงนะคะที่ให้เป็นอันดับจริงๆก็ที่หนึ่งเท่ากันนะคะ เออไม่มีที่หนึ่งที่สองแต่ว่าให้เป็นอันดับต้นๆนะคะที่ควรฟาร์มอีกอันนึงก็คือ Fungal นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าฟาร์มมาถึงด่านที่หกนะคะ ความยากที่หกเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะรับสีม่วงนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะคะจะเห็นได้ว่าจะไม่ไม่ฟาร์มนะ มี Spider นิดหน่อยนะคะ เออ พวกแบบสาย sup เนี่ยไม่ฟาร์มเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เพราะว่า ดี พี เอส เกมเนี้ยโหดมาก ไม่จำเป็นต้องใช้ sup เลย คือ support อาจจะใช้แต่ว่าแทงแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เออ ก็คือเป็น Lizard นะคะ กับในส่วนของ Fungal นั่นเอง และถัดมานะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วเนาะว่าเซต Lizard กับเซต Fungal เนี่ยเป็นเซตที่สำคัญที่สุดในเกมณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Lizard ทำอะไรได้แล้ว Fungal ทำอะไรได้ Lizard นะคะ Lizard ความสำคัญของมันคือเพิ่ม เอ ที เค นะคะ แล้วก็เพิ่ม crit rate นะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครนะคะที่ ตีติด cri เนี่ย damage มันจะค่อนข้างสูงมากนะซึ่งปัจจุบันก็คือต้องบอกว่าเป็นยิ่งยิ่งติด cri ยิ่งทำ cri damage ได้ค่อนข้างสูงเนี่ย damage โดยรวมเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงตามไปด้วยเนาะเพราะว่ามันก็บางตัวเนี่ยตีหลายฮิตนะคะแล้วก็ถ้ามี cri rate ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็มีโอกาสติดฮิตเอ้ยติด cri ทุกฮิตเลย ซึ่งยิ่ง cri dam สูงไปด้วยเนี่ยก็คือมีโอกาสติดฮิตแล้วไม่พอยังจะทำให้ cri ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างสูง นั่นก็คือสัดส่วนของ cri dam เนาะแต่บางตัวละครเขาไม่ค่อยมี cri rate นะทุกคนมันก็เลยจำเป็นต้องใส่ลิซ่านั่นเองเพื่อเพิ่ม cri rate ให้ตัวละครนั้น ถัดมาอีกอันนึงที่สำคัญก็คือฟังโก้ฟังโก้เนี่ยคล้ายๆกันกับในส่วนของตัวลิซ่าเลยแต่ฟังโก้เนี่ยจะเน้นในส่วนของ cri dam นะทุกคนมี เอ ที เค เหมือนกันแล้วก็สัดส่วนที่สองเนี่ยจะเป็น cri dam เปอร์เซ็นต์นะเกนเนี่ย skill เขาเนี่ย แทบไม่ค่อยมี skill ที่สามารถเพิ่ม cri rate ได้เลยนะ ถ้าเรามานั่งนั่งอ่านดูเนี่ยจะเป็นการทำ damage เฉยๆนะคะ damage deal slash นะคะเออซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็ เป็นตัวที่ไม่ได้มีในส่วนของ cri rate ค่อนข้างสูงเท่าไหร่นะ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องพึ่ง cri rate เพื่อให้เกิด cri dam ได้นั่นเองนะ แต่มันก็มีวิธีแก้ไขเพียงแค่เพื่อนๆใส่จับคู่กับในส่วนของน้องคนนี้นะคะ เออเพราะว่าเดี๋ยวจะ เปิดให้ดูเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจับคู่มีนะนะคะอ่ะมีนะกับในส่วนของเกนนะคะ จะเห็นได้ว่า มันจะมีลิงก์กันอยู่นะคะ ซึ่งไอคอนลิงก์ตัวเนี้ยมันแปลว่า skill ของมีนะเนี่ยบาง skill ที่มันเป็น skill support unit เนี่ยมันสามารถลิงก์ให้นารุมิเกนได้เลยทันทีนะทุกคน เออ มัน มันสามารถลิงก์กันได้แบบนี้คือคู่นี้กับคู่นี้แล้วก็คู่นี้กับคู่นี้ ซึ่งสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ เออ สามารถสลับสับเปลี่ยนอย่างนี้กันได้ อ่า วิธีแก้นะคะ ให้นารุมิเกนติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือจับใส่คู่กับใยมินะนะคะ แล้วทำไมมินะถึงมี cri rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มาที่ตัวละครมินะเลยละกันเนาะ อาชิระมินะอาชิโร่เอออาชิโร่มินะนะคะจะให้ดู stat โดยรวมนะคะอาชิโร่มินะเจ cri rate นะคะเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ cri dam นะคะฟาดไปที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ซึ่ง เจใส่เซต cri rate ด้วยนะประเด็น <laughs> คือ cri dam แม่งเยอะมาก cri dam มาจากไหนนะ มาจากนี่ทุกคน มาจากอุปกรณ์เฉพาะน้องนะ เพราะอุปกรณ์เฉพาะน้องเนี่ยเพิ่ม cri dam สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งยังไม่ได้บวกด้วย ถ้าดันสุดเนี่ยสูงได้กว่านี้อีกนะทุกคน แต่จริงๆต้องบอกว่าอุปกรณ์แต่ละคนน่ะ คือเรียกได้ว่าน่าจะ น่าจะเกนนะคะ เกนมินะ เอ่อ โฮชินะ แล้วก็ เอ่อ น่าจะคิโครุนะคะ จริงๆแล้วมีอุปกรณ์เพิ่ม crit rate นะทุกคน ซึ่งมันมาจาก pass pass รายเดือนนะ มันจะแจกนี่นะ อาวุธเฉพาะอยู่นะคะของตัวละคร ซึ่งเป็นเซตสีดำแบบนี้นะ แล้วแทบจะทุกชิ้นนะคะที่เป็นสาย ดี พี เอส คือเพิ่ม crit rate หมดเลยนะทุกคน อันนี้ crit rate สิบหก ดันสุด crit rate ยี่สิบห้านะฮะ เออ แล้วก็ อย่างเช่น เอ้ย แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นน้องคนนี้น่าจะเป็นอาคีแดมนะคะ เพราะว่ามีนะมีนะเขามี skill crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ยอย่างคีแดมเนี่ย ดันสุดคือ crit dam สูงสุด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ คือแบบโคตรแรง แล้วถ้ายิ่งใส่เซตชุดนะคะ ฟังเกิล crit dam เข้าไปอีกเนี่ย เรียกได้ว่า damage ทะลุหลอดนะคะ แต่ถามว่าทำไมเจใส่ลิซ่านะฮะ ไม่ได้อ่าน skill ทุกคน <laughs> คือตอนแรกอะไม่ได้อ่าน skill แล้วก็นั่งดัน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 ไปเรื่อยๆนะคะพอมาอ่าน skill แล้วก็แบบเงิบนะคะคือน้องเขาเนี่ย ultimate ของเขาเนี่ยฮะเอ้ย ไม่ใช่ passive นะฮะ passive เนี่ยเขาบอกว่าถ้าตัวละครของน้องเนี่ยใช้ normal attack หรือ combat skill นะคะ ก็จะได้หนึ่ง stack ของ focus ซึ่งถ้าได้สาม stack focus ก็คือการใช้ normal หรือ combat เนี่ยครบ สาม ครั้งนะคะ ก็จะได้ crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะคะ to this unit นะคะก็คือตัวน้องเองแล้วก็เพื่อนน้องที่ลิงก์ด้วยกันนั่นเองแสดงว่าตี สาม ครั้งได้ crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทันทีนะคะ แล้วแต่ว่าตัวละครเนี้ยข้อเสียของเขาคือ กว่าจะตีได้นะลีลานะฮะมัวแต่ reload กระสุนอยู่นะฮะคือถึง turn แล้วไม่ยอมตีนะคะเพราะว่าพี่แกจะทำการ reload กระสุนหนึ่งครั้งนะคะเพื่อเพิ่ม buff ให้ตัวเองแล้วครั้งที่สองเนี่ยพี่แกค่อยจะยิงนะแต่ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ยิงแล้วค่อนข้างคุ้มมาก เพราะว่าเขาเนี่ยมี skill ที่ถ้าตีในส่วนของไคจูที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage นะคะให้ unit ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยใส่คู่กับนารุมิเกนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่า หรือจริงๆใส่คู่กับเรโน่ก็คุ้มนะ แต่ว่าเรโน่จริงๆก็มี skill ที่เพิ่ม crit rate ให้ตัวเองอยู่แล้วนะ แล้วถัดมามาเพิ่มมาคุยกันที่เรโน่เนาะน้องเรโน่เนี่ยคืออุปกรณ์ของเขาเพิ่ม crit rate อยู่แล้วนะทุกคน อันนี้คืออุปกรณ์หน้าตู้เลยนะ อุปกรณ์หน้าตู้เพิ่ม crit rate นะคะ ยิ่งถ้าใครได้ซ้ำเยอะๆเนี่ย ก็มีโอกาสอัพสูงสุดถึง สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าต้องซ้ำต้องไปแบบ Ascension Stage สี่ ค่อนข้างเปลืองมาก แต่ถ้าใครโชคดีก็อาจจะไม่เปลืองมากก็ได้นะสำหรับน้องเรโน่อย่างที่บอกไปตัวน้องเนี่ยมี skill ที่ช่วยเพิ่ม crit rate ให้ตัวเองได้อยู่แล้ว ดังนั้นน้องสามารถใส่ crit dam ได้เลยนะทุกคน เอออุปกรณ์นะคะก็มีอุปกรณ์เพิ่ม crit rate อยู่แล้วเนาะเซตเนี่ยจริงๆสามารถเพิ่ม crit dam ได้แต่ว่าทำไมถามว่าจะใส่ spider อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มากันที่ skill น้องเนี่ยคือตัวเรโน่เนี่ยมีเขาเรียกอะไร buff พิเศษที่สามารถทำ damage ใส่ศัตรูที่เป็นในส่วนของธาตุน้ำแข็งนะทุกคน คือเขาจะมีการแปะแปะสถานะ Ice Crystal นะคะซึ่งสถานะนี้สามารถกัดศัตรูได้นะคะเหมือนน้ำแข็งกัดอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้ว skill ulti ของเขาเนี่ย เอ่อจริง ๆ แล้ว skill ulti ของเขาถ้าเห็นจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติด freeze นะคะ ในส่วนของไคจูเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเจถึงใส่ในส่วนของ Effect Hit Effect Hit Rate สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดจุดเก้า นะแทบไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนดังนั้นเนี่ย ถ้าจะใส่นะไปใส่ crit dam นะทุกคน ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ Effect Hit เหมือนเจนะ ไปใส่ crit dam นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วดัน Effect Hit ไม่ขึ้นนะ ไปใส่ crit dam เหอะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ ยิงแบบเขาเรียกอะไรยิงตอดอะทุกคนยิงแบบตุ๊ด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 แล้วยิงบ่อยมากนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยยิ่ง hit แต่ละ hit ของน้องเนี่ยมีโอกาส ติด cri dam แล้ว cri dam ยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งทำ damage ได้เยอะเท่านั้นนะ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยสังเกตเห็นว่า before attacking apply cri rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะทุกคน เออซึ่งสูงสุดมันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเออไปบวกกับของเก่าที่เรามี มันก็แบบบางคนทำได้ หกสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก แปดสิบ บวก คิดว่าเปอร์เซ็นต์ของ cri rate เนี่ยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นไปเนี่ยน่าจะค่อนข้างพอใช้ได้และน่าจะติดแล้ว เพราะว่าเกมนี้ติด cri ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคนเออดังนั้นเน้นใส่ cri dam แล้วให้มันตอดไปเรื่อยๆ คุ้มสุดนะคะเออและมากันที่น้องพี่ละกัน พี่พี่โฮชินะนะคะพี่โฮชินะ พี่โฮชินะเนี่ยจะใส่ไปในส่วนของฟังเกิลนะ พยายามดันสีทองอยู่นะคะเพื่อที่จะเพิ่ม cri dam นะคะอุปกรณ์เฉพาะนะคะ จริงๆแล้วอุปกรณ์เฉพาะพี่แกเนี่ยถ้าเอามาจาก part สามารถได้รับอุปกรณ์ที่เป็น cri rate ได้ด้วยนะ คือสังเกตว่าอุปกรณ์เนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะทุกคน อันนี้จะเป็น slash damage นะคะก็คือฟันนั่นเองนะสิบเพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้จะเป็น speed นะคะ แล้วก็เพิ่ม damage deal สิบหกเปอร์เซ็นต์ตัวละครแต่ละตัวมันมีคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่มีอุปกรณ์เดียวนะทุกคน มันจะมีอุปกรณ์ดำเซตดำจาก part เนาะ แล้วก็มีเซตนี้นะคะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งน่าจะเป็นเซตนี้ไหม เอ เอ็กซ์ ศูนย์ เดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะเป็นเซตนี้นะคะ Proof of Valor นะคะ ก็มาจากด่านตะลุยด่าน Fierce เนาะ ก็ในส่วนของเอ่ออิซาโอะนะคะ อิซาโฮเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องใส่โบเวนนะ แต่เจ๊ก็ไม่ได้แนะนำให้ฟาร์มขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันไปซื้อในร้านค้าก็ได้ แล้วก็อาจจะไม่ต้องดันเซตสีทองก็ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะแต่ว่าถ้าใครเป็นตัวหลักนะคะ ก็ดันได้นะ ดันได้ไม่ติด แต่ว่าหลักๆก็คือแนะนำให้ดันฟังโก้นะคะ ฟังโก้แล้วก็ในส่วนของลิซ่าน้องคิโครุเนี่ยให้ใส่ไปในส่วนของลิซ่าเหมือนกัน เพราะว่าตัวน้องเนี่ยไม่มี skill ที่สามารถทำ cri dam เอ้ย cri rate ได้นะคะ ดังนั้นก็เพิ่ม cri rate ให้น้องไปก่อนนะคะ อุปกรณ์สวมใส่นะคะ ถ้าใครนะคะไปเปิดจาก part ก็จะได้ในส่วนของ cri rate น้องเพิ่มเติมด้วยนั่นเองเนาะ เออตัวนี้จริงๆไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ cri rate สามสิบสาม cri dam ห้าสิบนะคะ ยังเลเวลเจ็ดสิบอยู่เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำในส่วนของตัวลิซ่ากับฟังเกิลเสร็จเนี่ย อาจจะ move ไปทำในส่วนของ เออโบเวนปะเออโบเวนอันเนี้ยก็จริงๆโบเวนเนี่ยเกิดมาเพื่อพ่อน้องคิโครุเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นในส่วนของแอนใช่ไหมแอนเพิ่ม เอช พี เนาะตัวละครที่เป็นในส่วนของสาย support น่าจะมีคนใช้อยู่เอาไว้ดันด่านเนาะก็จะเป็นน้องผู้หญิงคนนั้นก็สามารถไปฟาร์มที่หลังได้นั่นเองนะ อ่ะก็นั่นแหละประมาณนี้ลองไปเช็ค skill ดูนะคะ ส่วนมากก็คืออ่าน skill แล้วก็เช็คว่าตัวไหนทำ cri rate ได้ด้วยตัวเองไหมถ้าทำไม่ได้ก็ใส่ cri dam นะคะ เออส่วนมากก็ก็คือเป็นฟังเกิลนั่นแหละเป็นหลักนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันเนาะพยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดแล้วถ้าใครมีคำถามตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามกันในเอ่อคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนั่นเองอ่ะหรือว่าใครมีข้อแนะนำคำแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์เพื่อแชร์กันข้างล่างได้เช่นกันเลย ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นไม่เหอะเจอไอ